มาสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินย่างไก่กับตำบักหุ่งครับมีหอยนาแกล้มพร้อมครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้มากับน้องชายครับมื้อนี้น้องชายเพิ่นกำลังหมักอยู่ครับ หมักไก่กำลังให้มันเข้ากันแล้วครับ โอ้เบิ่งบรรยากาศครับนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งเลย โอ้มีผู้สาวมานำครับมื้อนี้ครับ
เอาเงินคือหลาย
โอ้ นี่พระเอกมานำเด้อมื้อนี้เด้อ เบิ่ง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 พี่น้อง เหลืองไว้ห้อยเลยครับนี่ น้ำลายไหลแล้วครับ สุดยอดเลยพี่น้อง มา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 พี่น้อง มากินทั้งวันครับ โอ้ย สุดยอดเลยครับนี่
เรียนไก่ทอดเนาะ
มาพี่น้องมื้อนี้มาเบิ่งชิมฝีมือน้องชายครับนี่ สุดยอดเลยครับนี่เบิ่งเมนูเรา เบิ่งวัตถุดิบเราครับนี่
หอยนา
แก้มมีหอยนาพร้อม มีกุ้ง
เป็นยังไง ฮะ
สุดยอด
ไปไหมพี่น้องเอ้ยสุดยอด
โอ้ ครับ
กูขอบวันนี้แล้ว
ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องไปสุขุทุกคนครับมื้อนี้มาพบมาพ้อกับเติ้ลมักคัก channel ครับพาพี่พ่อน้องมากิน ตำบักหุ่งครับ ย่างไก่ครับนี่มามามาพี่น้อง มากินน้ำกันครับมากินกับน้องไส้มาเนี่ยครับ มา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 ครับ
มาเราบอกว่า บ่เกรงใจได้นี่
นี่ครับอุ่นใจน้ำเลยแล้วครับนี่ เอาเหนียวห่อนๆเลยครับนี่มามาพี่น้อง
ขึ้นนี่
กินน้ำกันเด้อครับเด้อ
อาหารอีสานมาเนี่ย
นี่ ผักหลายอย่างครับนี่นี่หน่อไม้ต้ม หอยนาครับ มาพี่น้อง มาเลยครับบ่หลายใหญ่ห้าง ลุยเลยครับ มามาพี่น้องนี่มา ครับพี่น้อง
เป็น
นี่ครับ
สามมาครับ
สุดยอดเลยครับ
เวลากินแล้ว
มาสวัสดีแฟนคลับนะ
กิ้ว
โอเค
อะไรแล้ว
มาเลยมาเลยครับ เปลี่ยนบรรยากาศครับมาหนีมาหาน้องชายครับ
เดี๋ยวชิมส้มตำมันก่อน
ครับพี่น้อง
แซ่บพี่น้องเอ้ย ไก่ตีมันแพ้มาเศร้าหน่อยเอามาต้มเป็นมาย่าง
เอาเยอะครับ
อันนี้หอยครับ
เอาเงินเป็น
<laughs> แซ่บได้ถ้าบ่แซ่บออกจากร้านมันบ่ได้นะต้องแซ่บไว้ก่อน
บรรยากาศครับจะดีพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ใส่กาบหอย
อืม
ลืมกินหน่อไม้
อืมมามา
กินแล้วแล้วก็ไปดำนาช่วยกันด้วยพี่น้องเด้อ มื้อนี้ละวันดำนา
แซ่บปะ
แซ่บน้องบ่แซ่บออกจากร้านบ่ได้แล้วเนาะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บมีไฟปากเลย
อืม
โอ้ย
แซ่บแห้งแซ่บแห้ง
เดี๋ยวคนแรกกินข้าวกันครับผม จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยพี่น้องเด้อ
กินไปกินมา
เดี๋ยวจะถ่ายทำลงเรื่อยๆครับ สวัสดีครับ ทั้งหมดบริหารดูกิน
แซ่บเนาะ
นี่มาดู
ไก่อันนี้เนื้อมันบ่เหนียวเนาะ ครับ เอาเลยครับหอยหอยหอย
แจ็คแป๊บโหนออกดูเด่นเนาะ
มามาพี่น้องบรรยากาศย่ำเที่ยงเที่ยงเลยล่ะบ๊ายบายล่ะบ่ได้เที่ยงหรอครับ ย่างไก่เนาะ ยังไม่ห้อยเลยเนี่ยฮะ กินหลายคนนี่แซ่บแซ่บเนาะครับ
แซ่บอยู่ครับ ติดตามช่อง MT Channel หน่อยเด้อ
เออฝากส่งน้องเลยนะครับเด้อ
ไปบ่ติดตาม MT Channel บ่ถือเลขเด้องวดนี้
อ่านว่าแล้ว
บอกไปซื้อเราหา ทำที่ทางนี้มีคนติดตามเพื่อ เราไปซื้อเพิ่งเอา
เดี๋ยวเราตามหาสำนักด้วย เดี๋ยวจะไปที่อยู่สำนักเขาเด้อ
คักคัก เป็นบรรยากาศกินหลายคนแซ่บ
เมนูคอมเมนต์นะเนี่ยคอมเมนต์
น้ำของแห้งเนาะ
กินอยู่ทุ่งนาเนาะ คือขับก่อน
มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศครับมื้อนี้ครับ
เอออันนี้มันสแจป่าให้เนาะ
กินหลายคนก็แซ่บกินผู้เดียวก็แซ่บ มาพี่น้อง
ของอะไรนะเนาะ ไปดิ ข้างบ้านเราบอกกินหรอ เราอ้วนหัวเราค่อยว่า
มีคนมา
มามาพี่น้อง พักเลยครับ แล้วเสียงนกห้องว่า ข้างๆก็มีเสียงเลยเด้อมันสมรถอยู่ครับ
เอาแน่นเลยบาง
แซ่บหลายแซ่บแห้ง เผ็ดเนาะ
ยังแซ่บอยู่
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่
เฮ้ยก็แซ่บ
ไปกินหอย กิน
ฮะ
เตรียม
ไปบ่
พักพี่น้อง อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้แหละครับ ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับเติ้ลมักคัก channel ครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้นำเนี่ยสวัสดีครับ